พบกับที่สุดของความ Luxury นะครับกับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย แอล BlueTEC Hybrid นะครับเป็นครั้งแรกกับเครื่องยนต์ดีเซล Hybrid สุดประหยัดนะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ คันนี้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่านะครับ รถ S-Class คันนี้นะครับที่สุดของความ Luxury ของ Mercedes-Benz นะครับราคาเป็นแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท รถใหม่ป้ายแดง หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ประหยัดไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดเลยนะครับกับลูกค้าที่ได้รับคันนี้นะครับ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยสุดๆเป็นแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโล เอ็น เค รับประกันนะครับว่าเป็นไมล์แท้นะครับ และก็รถนะครับสภาพดีสุดๆเลย และที่สำคัญนะครับไม่ใช่ตัว Exclusive นะครับ ตัว Exclusive ป้ายแดงอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ตัว เอ เอ็ม จี เขาขายแพงกว่านะครับ หนึ่งล้านบาทด้วยกันเลยนะครับคันนี้มานะครับเป็นตัว เอ เอ็ม จี ด้วยสีภายนอกเป็นสี Obsidian Black นะครับ ตัวนี้จะมีสีประกายของมีความเป็นดำแบบเมทัลลิกนะครับ ดูสวยงามหรูหรานะครับผม และข้างในต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ใครที่ไม่ชอบโทนมืดนะครับ รถเนี่ยเวลานั่งแล้วดูอึดอัดนะครับ ต้องสีนี้เท่านั้นนะครับ เข้ากันได้อย่างลงตัวนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีครั้งแรกนะครับ มาในตัวถัง ดับเบิลยู สองสองสอง นะครับ เปิดตัวมาเนี่ยเขาจะเปิดตัว เอส สี่ร้อย Hybrid ก่อนนะครับ ซึ่งราคาป้ายแดงเนี่ยโดดไปไกลมากๆนะครับ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท พอเปิดตัวสักพักหนึ่งเขาเอารุ่นนี้มาจำหน่ายนะครับ เป็นตัว เอส สามร้อย เป็นครั้งแรกที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พ่วงระบบไฮบริดเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มความประหยัดน้ำมันสุดๆ กับตัว S-Class เป็นครั้งแรกเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ทำให้รวมกันนะครับ พละกำลังของคันนี้นะครับ ไม่น้อยนะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ พร้อมเกียร์แบบ เจ็ด สปีดนะครับ ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ กับบอดี้ขนาดนี้นะครับผม และก็ประหยัดน้ำมันได้วิ่งจริงเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ผมถือว่าการใช้งานโอเคมากๆเลยนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับตัว Top Option นะครับ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ตัวกันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี ทรงสปอร์ตนะครับ เพิ่มความหรูหราด้วยขอบโครเมียมด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็ดูสวยงามนะครับ ทำให้รถเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ดูเป็นความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น วัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กระจังหน้าของเขานะครับ เป็นกระจังหน้าดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว S-Class เลยนะครับ โลโก้ดาวลอยที่ฝากระโปรงนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกเอกลักษณ์ของตัว S-Class เลย ดีไซน์ไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะเน้นความโค้งมนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นรุ่นแรก ๆ เลยครับ ที่ใช้ระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Benz เนี่ยเขาสุดยอดเลยนะครับ ว่าคิดไฟรุ่นนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยทันสมัยมาก ๆ จนมาถึงตอนนี้ก็ยังทันสมัยอยู่นะครับ มีระบบ Cornering Light นะครับ Adaptive High Beam นะครับผมไล่มาที่ด้านข้างของเขานะครับ ตัวนี้ล้อแม็กเป็นลาย Double Spoke นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ลายก็ดูสปอร์ตสวยงามนะครับ แล้วก็โลโก้ของตัวคาลิเปอร์เบรกก็จะมีสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเจาะรูนะครับ เพราะว่าเป็นชุดแต่งแบบ AMG เขาจะให้ตัวดิสเบรกแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ S-Class ทุกรุ่นนะครับของบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนั่นเองนะครับผมไล่มาดูด้านข้างของเขานะครับ มิติของตัวรถต้องบอกเลยว่ายาวเกือบ ห้า เมตรเนี่ยต้องบอกเลยว่าพื้นที่ห้องโดยสารภายในเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับ ด้านบนของตัว Top Option AMG ก็จะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ สังเกตได้จากตัว Long Wheelbase นะครับผม ประตูด้านท้ายจะมีขนาดที่ยาวมากๆเลยนะครับ ลองลองเปิดประตูดูเห็นไหมครับ จะยาวกว่ารถซีดานปกติทั่ว ๆ ไปนะครับผม เพราะเป็นรุ่น Long Wheelbase นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูดีไซน์ด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ เลยนะครับในยุคนั้นนะครับที่ใช้ไฟ แอล อี ดี มาใส่ในตัวไฟท้ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามโดดเด่นมากๆ และกันชนท้ายแบบ AMG เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Exclusive เนี่ยด้านท้ายเขาก็จะเรียบๆนะครับ ตัวโครเมียมก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็จะดูสปอร์ตทำให้รถที่body ใหญ่ๆเนี่ย คนมองว่าแก่หรือว่าดูเชยนะครับ ตัดภาพนั้นไปเลยกับตัวชุดแต่งแบบ AMG รอบคันนะครับ แล้วก็โลโก้ เอส สามร้อย นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับ อย่างที่ผมบอกไป BlueTEC Hybrid ก็คือตัวของเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับผม แน่นอนครับ S-Class นะครับ ทุกอย่างทุกส่วนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด รวมถึงฝาท้ายที่ใช้ระบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ห้องจุสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยกว้างเหมือนรุ่น ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเขาจะเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คันนี้ใหม่ขนาดไหนนะครับ ลองสังเกตดูสติกเกอร์กันรอยที่ติดจากโรงงานเนี่ยยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสภาพดีสุดๆกันไปเลย และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยเขาก็ดีไซน์ออกแบบภายในเนี่ยถือว่าค่อนข้างกินขาดนะครับ ถ้าเทียบอายุรถที่เท่ากันนะครับผม อย่างแรกเลยภายในของเขานะครับ ใช้วัสดุหนังแบบพรีเมียมสุดๆ เป็นหนัง Nappa นะครับ แล้วก็เดินลายนะครับ ดูการดีไซน์ลายของเขาจะเป็นลาย diamond cut ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกเบาะนะครับผม แล้วก็จะมีเจาะรูระบายอากาศด้วย ตัวรูระบายอากาศเนี่ยก็จะแฝงออปชันตัวเบาะร้อนกับเบาะเย็นเข้าไปด้วยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับผมตัวนี้ก็สามารถปรับอุณหภูมิตัวเบาะได้นะครับ เพิ่มความสบายสุดๆ เบาะร้อนในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้าเป็นเบาะเย็นนะครับ เวลาเรา อากาศร้อนมากๆเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็นอกจากตัวเบาะหนังที่เป็น Nappa ทั้งหมดแล้วนะครับ สังเกตได้จากคอนโซลหน้าทั้งหมด ก็ใช้ลาย diamond cut เช่นเดียวกัน วัสดุหนังก็เป็น Nappa เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบของรถ Mercedes-Benz ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ดูทันสมัยสุดๆเลยนะครับ หน้าจอของเขาก็ใช้ระบบ Touchpad มาตรงกลางด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ใช้ระบบ Touchpad มานะครับ ก็จะมี Navigation นะครับ แล้วก็ยังพ่วงด้วยตัวกล้องรอบคัน แล้วก็หน้าจอตรงกลางก็จะเป็น แอล ซี ดี เหมือนกันนะครับ ก็ปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเพิ่มความหรูหราก็จะเป็นแบบ สอง ชิ้นนะครับผม แล้วก็มีลายไม้ด้วย ตัวนี้พวงมาลัยก็ถือว่าการออกแบบดีไซน์ก็ค่อนข้างคลาสสิกสวยงามดี แต่ถ้ารุ่นใหม่ลูกค้าอาจจะงงว่าเป็นพวงมาลัย สาม ก้านท้ายตัดส่วนใหญ่จะเป็นปี สิบห้า ขึ้นไปนะครับ คันนี้ปี สิบสี่ ก็ได้พวงมาลัยแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงครับแน่นอนครับ ใส่ตัวท็อปมาเลย Burmester นะครับ มีลำโพงประมาณ สิบแปด ตัวรอบคันเลยนะครับ ไล่มาดูอย่างที่บอกช่วงล่างของเขาก็จะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ ก็ข้อดีก็คือสามารถปรับความ comfort หรือว่าปรับแบบสปอร์ตได้ comfort ก็จะนุ่มนวลนะครับสปอร์ตก็เวลาเราใช้ความเร็วสูง อยากจะให้รถเนี่ยค่อนข้างนิ่งก็ใช้ระบบสปอร์ตนั่นเอง แล้วก็ยังปรับช่วงล่างสูงต่ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับสุดยอดความ luxury ก็ต้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะครับเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ดู luxury สุดแล้วก็มีความนั่งสบายสุดนั่นเองนะครับดีไซน์ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นตัวช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็เป็นช่องเก็บของได้นะครับ ตัวช่องเก็บของด้านในก็จะมีช่องต่อสำหรับ เอ วี เพื่อต่อกับจออิสระแยกด้านหลัง Rear Seat Entertainment ด้วยนะครับ Luxury สุดๆเลย แอร์ด้านหลังก็ปรับอุณหภูมิพัดลมนะครับ ได้แยกฝั่งซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เพิ่มช่องแอร์ที่เสา B ด้วยนะครับผม ตัวที่นั่งด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเนี่ยเราสามารถควบคุมตัวม่านด้านข้างได้ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ อย่างง่ายดายมาก ผมจะควบคุมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้า ผมก็สามารถสั่งควบคุมได้อิสระแยกกันเลย Luxury สุดๆนะครับ หรือว่าจะเป็นม่านด้านบนนะครับ ผมก็สามารถสั่งการควบคุมได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ พิเศษก็คือรุ่น S-Class รุ่นนี้นะครับ ฟังก์ชันของตัวเบาะนั่งฝั่งซ้ายนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าสามารถปรับเอนนอนได้ เอนได้มากสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นองศาที่ยังมีความปลอดภัยสูงสุดในการนั่งนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่า Luxury สุดๆเลย รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จากรถใหม่ป้ายแดง หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท คุ้มขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ได้ทั้ง body รถนะครับที่สวยงามนะครับและเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันแถมออปชั่นก็จัดเต็มขนาดนี้นะครับในราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับมาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ